มาแล้วครับขบวน 133 นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ช้านาทีเดียวนะครับวันนี้ ขบวน 133 ฮิตาชิอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาคอยดูนะครับ ฮิตาชิ 4518 นะครับ วันนี้นะครับ ไม่ยอมได้ QSY สักทีนะครับ 133 มีแผนใช้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ ไม่ยอมใช้ QSY ทำขบวนสักทีนะครับ